ชมครับคืนนี้แม่เบี้ยตอนจบแล้วดินชวนดูสดพร้อมกันทางหน้าจอช่อง เจ็ด HD กด สามสิบห้า เลยนะครับนี่คืองานศพของใครกันล่ะมีคุณผู้ชมถามดินเข้ามานะมันก็น่าคิดจริงๆแหละดินก็ดูแล้วก็เก็บรายละเอียดจากภาพตัวอย่างที่เปิดเผยออกมานะครับจนมั่นใจว่าเป็นงานศพของคนคนนี้แน่เลยวิเคราะห์จากตัวอย่างและภาพรวมจากการดูแม่เบี้ยนะครับรวมถึงเรื่องย่อที่เปิดเผยออกมาแค่บางส่วนเท่านั้นฉะนั้นเนื้อหาบางส่วนก็อาจมีสปอยนะครับใครที่หลบสปอย stop คลิปนี้เลยแต่ถ้าอยากดูต่อก็ยินดีตามดินไปเลยครับ สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงละครไทยกับดิน Pacharapapon ที่ YouTube และ TikTok จากตัวอย่างนี้ครับเราก็จะเห็นว่าในงานศพเนี่ยมีไหมแก้วกับอนนบนะครับเดินออกมารับแขกเขาก็เป็นเจ้าภาพของงานนี้และคนที่เสียชีวิตนะครับแน่นอนเกี่ยวข้องและน่าจะเป็นคนในครอบครัวเขาชื่อแรกนะครับที่อยู่ในใจดินตั้งแต่เห็นภาพงานศพเนี่ยชนะชลครับดินไม่คิดเป็นคนอื่นเลยเพราะตามบทประพันธ์นะครับหรือแม่เบี้ยทุกเวอร์ชันที่ผ่านมาอย่างที่ดินเคยบอกชนะชลก็มีจุดจบที่ตายและแม่เบี้ยบางเวอร์ชันนะครับก็ยังมีฉากงานศพด้วยดินก็เลยคิดถึงคนนี้แต่มันก็ทำให้ดินเอ๊ะขึ้นมาครับแล้วทำให้คิดเยอะอีกเหมือนกันครับคุณผู้ชมจากการที่มีพวงหรีดนี่แขวนอยู่พวงหรีดคุณผู้ชมลองสังเกตดูนะครับจะมีพวงหรีดที่เขียนว่าครอบครัวสุพรรณภูมิมีพวงหรีดนะครับของเครือทาราที่เชียงรายด้วยแล้วก็บริษัท พี อาร์ ต่างๆมันก็ทำให้คิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเป็นชนะชลเนี่ยทำไมถึงมีพวงหรีดซึ่งเป็นนามสกุลสุพรรณภูมิของเขาเองแขวนอยู่ในเมื่อ รูปที่หน้าศพก็จะมีชื่อมีสกุลอยู่แล้วทำไมถึงเอาพวงหรีดซึ่งพวงหรีดก็เป็นการแสดงความอาลัยเสียใจให้เกียรติผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วทำไมถึงยังมีแขวนอยู่ก็เลยมีการคุยแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนพูดคุยกับเพื่อนนะครับมันก็ทำให้ดินคิดว่าเอ๊ะหรือว่าจะเป็น นภาแม่ของไหมแก้วหรือจะเป็นต่วนอีกล่ะก็คิดคุยกันนะครับถกเถียงกันและท้ายที่สุดก็ได้ข้อสรุปแบบนี้ครับคุณผู้ชมดินไม่คิดว่าเป็นนภานะเพราะว่านภาเนี่ยจริงๆแล้วตัวละครตัวนี้ก็ได้รับผลกรรมนะครับเป็นอัมพาตครึ่งอัมพาตครึ่งซีกนะครับแล้วก็นั่งรถเข็นไปแล้วมันจบไปแล้วแล้วก็ดูจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับไม่มีเหตุอะไรที่จะต้องมีงานศพในตอนจบที่มันก็เข้มข้นแล้วก็ในเวอร์ชันนี้ก็เล่าได้แบบไม่หนามอะเล่าแบบเนื้อเนื้อดินก็เลยคิดว่าตัดนภาออกมาเลยส่วนตัวนะครับตามเรื่องย่อก็เปิดเผยออกมาแล้วล่าสุดบางส่วนนะบอกว่าท้ายที่สุดเนี่ยที่เราเห็นว่าเออวิ่งออกไปแล้วมีรถมาเนี่ยครับเหมือนจะชนนะครับก็เป็นอุบัติเหตุแล้วเดี๋ยวไหมแก้วกับชนะชลก็จะนำตัวส่งโรงพยาบาลได้ทันนะครับฉะนั้นนี่คืองานศพของชนะชลสุพรรณภูมิครับคุณผู้ชมทีนี้ถามถึงเรื่องพวงหรีดที่ตั้งข้อสังเกตไว้นะครับคุณผู้ชมก็สรุปเป็นสองข้อแบบนี้ครับข้อแรกพวงหรีดที่แขวนไว้เนี่ยนะครับอาจจะเป็นญาติ ที่นามสกุลเดียวกันก็คือนามสกุลสุพรรณภูมินะครับก็เอามาอันนี้ก็ไม่แปลกครับไม่แปลกคุยกับเพื่อนแล้วนะก็ก็ไม่แปลกคืออาจจะเป็นคนที่นามสกุลเดียวกับเราเนี่ยแหละแต่ว่าอยู่ที่อื่นไงเขาเอามาแสดงความเสียใจแสดงความอะไรอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่แปลกเป็นเรื่องปกติเลยกับข้อสองนะครับตัวชนะชลเองถ้ามองดูเขาก็คือเจ้าแดงเป็นหลานของลุงทิมทีนี้นามสกุลเดิมของเขาก็ไม่ใช่สุพรรณภูมิเดี๋ยวก็จำไม่ได้นามสกุลอะไร ไม่ใช่สุพรรณภูมิตั้งแต่แรกครับทีนี้ทางครอบครัวนะครับที่เห็นมาแต่เล็กแต่น้อยจนโตมาเป็นผู้บริหารเนี่ยก็เอาพวงหรีดนะครับติดว่าครอบครัวสุพรรณภูมิเอามาให้ เป็นการแสดงความเสียใจแสดงความอาลัยในครั้งสุดท้ายนี้นะครับอ่ะดินมั่นใจว่าเป็นชนะชลแหละถ้าเล่าแบบนี้นะครับถ้าไม่ได้มีการสับขาหลอกไม่ได้เป็นการแกล้งนะนี่วิเคราะห์ดินย้ำว่าตามตัวอย่างที่เปิดเผยออกมาและจากภาพรวมที่ดูนะครับก็เป็นชนะชลสุพรรณภูมิแต่เราต้องไปดูว่าในรายละเอียดนะครับการตายของชนะชลเนี่ยในเวอร์ชันนี้จะมีการเล่ายังไงนะครับซึ่งถ้าเล่าแบบนี้มันก็จะตรงตามบทประพันธ์เรื่องแม่เบี้ยของคุณวานิชจรุงกิจอนันต์แล้วก็จะเหมือนกับแม่เบี้ยในทุกเวอร์ชันที่ผ่านมาด้วยติดตามไปด้วยกันนะครับคุณผู้ชมคืนนี้ตอนจบแล้วสองทุ่มครึ่งคุณผู้ชมกดช่อง เจ็ด HD กด สามสิบห้า เลยนะแล้วก็ดูย้อนหลังทางแอปพลิเคชันและเว็บไซต์ บักกะบู ดอท ที วี และติดตามกับช่วงละครไทยกับดินได้เดี๋ยวช่วงค่ำๆดินมาอีกรอบนึงครับวันนี้ไปแล้วคุณผู้ชมอย่าลืมอย่าลืมมาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับพูดคุยกันคุณผู้ชมคิดว่าเป็นใครครับคิดว่าเป็นชนะชลเหมือนดินหรือเปล่าหรือว่าสังเกตในจุดที่ดินมองเรื่องพวงหรีดเหมือนกันไหมครับไปแล้วนะสวัสดีครับ